สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ระยะนี้นะครับก็เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ ก็อาจจะมีฝนอยู่บ้าง แต่ว่าในหลายพื้นที่ก็เริ่มมีอากาศเย็นแล้วนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับครอบครัวฟุตบอลทุกท่าน ก็ ผมพูดเกี่ยวกับเรื่อง ranking FIFA นะครับคืออันดับโลก ของทีมชาติไทยของเรามา เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราอาจจะสงสัยว่าอันดับโลกเนี่ยสำคัญอย่างไร มันก็มีอยู่หลายประการครับที่จริงผมพูดเรื่องนี้มา พอสมควรแล้วนะครับในหลายๆคลิปที่ผ่านมา เกี่ยวกับความสำคัญของการขยับอันดับขึ้นมาเพื่อที่จะ เป็นสิ่งที่ชี้วัดนะครับว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยอยู่ในฝีเท้าระดับไหนนะครับของชาติต่างๆที่เป็นสมาชิกฟีฟ่า ตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่ทั่วโลกเขามองครับ ทั่วโลกที่เขามีทีมชาติที่อยู่ในฟีฟ่าเนี่ย ที่เป็นทีมชาติต่างๆนะในประเภทฟุตบอลเนี่ย เขาจะมองทีมนั้นๆน่ะ ด้วยภาพรวมนะครับด้วยการดูที่ ranking FIFA ครับ แล้วก็ตัวนี้เองครับมันเกี่ยวเนื่องกับการค้าแข่งต่างประเทศของนักเตะไทยเรา มุมมองของสโมสรต่างๆที่มองมาอย่างนักเตะไทยเราที่มีโปรไฟล์เป็นทีมชาติไทย ว่ามีคุณภาพขนาดไหน แล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง ค่าตัวนักเตะนะครับเกี่ยวกับรายได้ต่างๆที่เป็นของนักเตะไทยเรา เกี่ยวกับมุมมองของผู้ที่จะเข้ามาสนับสนุน มุมมองของผู้ที่จะมาให้การอุปการะคุณนะครับกับทางสมาคมฟุตบอลประเทศไทยรวมทั้งทีมชาติไทย หลายสิ่งหลายอย่างครับที่มันจะเกิดขึ้นเป็นผลบวกผลดี ถ้าเกิดทีมชาติของเรานะขยับขึ้นไปในระดับ ranking FIFA ที่สูง และจุดนี้มันยังเป็นจุดที่เกี่ยวเนื่องกับทางด้านจิตวิทยาครับ ทำให้จิตใจนะครับของนักเตะไทยแล้วก็ทีมชาติไทยเราเนี่ย ยกระดับขึ้นในการที่จะมี passion มีกำลังใจในการที่จะแข่งขันในระดับสูงขึ้นไป และยังเป็นหมุดหมายนะครับ สังเกตดูครับเวลาเราเดินขึ้นบันไดเนี่ย จะขึ้นบ้านหรือว่าขึ้นอาคารต่างๆเนี่ย เราจะต้องมองไปทีละขั้นทีละขั้นในการเดินก้าวขึ้นไปครับ ไม่มีใครหรอกครับที่ยืนหลับตาแล้วก็ จินตนาการถึงขั้นสุดท้ายคือชั้นบนเลยแล้วก็ ก้าวพรวดขึ้นไปเลยคงไม่มีครับ ตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่มันเหมือนเราฝึกหัดเด็กๆนี่แหละให้เลี้ยงบอลพอเลี้ยงบอลเป็นก็หัดส่งบอลแล้วก็เริ่ม หัดเล่นเป็นทีมคือมันเป็น step ขั้นตอน ตรงนี้มันจึงเป็นสิ่งที่เป็นวิทยาศาสตร์และเป็นสิ่งที่เรามองเห็นอันนี้แหละครับเป็นความสำคัญคร่าวๆนะเกี่ยวกับ ranking FIFA ผมพูดได้ง่ายแต่ความหมายมันเยอะ นะครับตรงนี้ผมพูดเรื่องความหมายลึกๆมาหลายคลิปแล้วคลิปนี้ผมอยากจะพูดในเรื่องที่ฟังสบายๆและเข้าใจง่ายๆนะครับ แล้วก็มีเพื่อนหลายคนนะครับ เข้ามาชมและขอบพระคุณกราบขอบพระคุณอย่างมากครับสำหรับคอมเมนต์ดีๆนะครับให้กำลังใจ ทางสมาคมฟุตบอลประเทศไทยให้กำลังใจนักเตะไทยทุกคน ก็มีเพื่อนถามมานะครับว่าอยากจะให้ผมเนี่ย พูดเกี่ยวกับเรื่องโถการแข่งขันนะว่ามันสำคัญอย่างไรอ๋อ ranking ฟีฟ่ามันเป็นตัวกำหนดโถด้วยนะครับเกี่ยวกับระดับฟุตบอลเนี่ยถ้า ranking เราดีเราจะอยู่ในโถดีคือโถที่1โดยปกติแล้วจะมีการแบ่งโถออกเป็น 3-4 โถนะครับ4โถนะฮะ ในการแข่งขันในแต่ละทัวร์นาเมนต์ในระดับนานาชาติ ไม่ว่าจะเป็น AFC หรือว่าเป็น ทัวร์นาเมนต์ของฟีฟ่าในระดับทวีปหรือระดับโลกเนี่ย เขาจะแบ่งโถการแข่งขันครับ คำว่าโถก็หมายความว่าจะนำนะครับอันดับ1อันดับ2อันดับ3ที่เขาเรียกเป็นโถนะโถที่1โถที่2โถที่3โถที่4เนี่ย จะเป็นการนำทีมที่ นะครับ ผ่านเข้ารอบหรือว่ามีสิทธิ์แข่งขันเนี่ย มาจัดนะครับไว้ในกลุ่มโถนี่เขาเรียกเป็นกลุ่มนะเป็นกลุ่มทีมนะ ที่มีระดับการเตะ ที่ดีนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเกรด A เกรด B เกรด C เกรด D อย่างนี้ฮะ เพื่อจะมาแบ่งกลุ่ม การแบ่งโถเนี่ยมันสำคัญยังไงก็คือมันเป็นการ มันเป็นดัชนีชี้วัดครับ มันเป็นดัชนีชี้วัดความสามารถของแต่ละทีม ในการ จัด ranking นะครับว่าทีมเหล่านั้นเนี่ย ผ่านเข้ามาแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ย จะมีระดับความสามารถในระดับไหน คือโดยจุดประสงค์แล้วเขาไม่ต้องการให้ทีมที่มีระดับ ranking สูงหรือว่ามีความสามารถสูงเนี่ยไปเจอกันเองในรอบแรกๆมันจะทำให้เกิด การเจอกันในลักษณะที่อ่อนเจออ่อนแข็งเจอแข็งนะฮะ เขาจึงเอาทีมที่แข็งแกร่งที่สุดไว้โถที่1รองลงมาไว้โถที่2แล้วก็รองลงไปจนถึงโถที่4เพื่อที่จะให้มันคละในการแข่งขันถ้าเกิดทีมที่มี ranking ที่ต่ำกว่าแล้วก็ มีค่าความสามารถต่ำกว่าเนี่ย มาเจอกับทีมที่แข็งแกร่งกว่าในโถที่1เนี่ยหรือโถที่2เนี่ย ถ้าสามารถเอาชนะได้ก็สามารถผ่านเข้ารอบได้ครับ เป็นลักษณะนั้นเขาไม่ปรารถนาที่จะให้ทีมที่ แข็งแกร่งในโถที่1โถที่2โถที่3เนี่ย นะครับโถที่4เรียงลงมาเนี่ย ไปเจอกันเอง นะครับมันอาจจะทำให้ทีมชาติญี่ปุ่นกับทีมชาติเกาหลีหรืออิหร่านเนี่ย ต้องมาเจอกันเองในรอบแรกแล้วตกรอบไปอย่างน่าเสียดายโดยที่ทีมเหล่านั้นยังไม่มีโอกาส นะครับได้เจอทีมชาติที่เป็นรองลงมานะครับอาทิเช่น ทีมชาติเวียดนามทีมชาติไทยที่อยู่โถ2สมมุตินะครับ ยังไม่มีโอกาสเลยอิหร่านกับญี่ปุ่นไปเจอกันเองแล้วอิหร่านตกรอบเนี่ยกลายเป็นว่าไทยชนะเวียดนามแล้วไปชิงชนะเลิศกับญี่ปุ่นอย่างนี้ฮะ ถ้าไม่มีการแบ่งโถมันจะเกิดกรณีแบบนี้ขึ้น ซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันเสียนะครับตรงไหนรู้ไหมครับเสียทัวร์นาเมนต์ครับ เสียทัวร์นาเมนต์แล้วก็ทำให้ทีมบางทีมอย่างอิหร่านเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรมนะ คือจริงๆแล้วเขาน่าจะได้ไปในรอบที่ลึกกว่านี้ นะครับเข้าไปชิงชนะเลิศหรือไปแข่งในรอบลึกกว่านี้เพื่อผลนะครับต่ออันดับโลกของเขาเพื่อผลต่อ record ในการ เข้ารอบลึกๆนะครับหรือในรอบชิงแทนที่จะมาแพ้ในรอบแรกนะครับทำให้ทีมเขาเสียหาย ตัวนี้ครับเป็นการเกลี่ยนะ เกลี่ยค่าสัมประสิทธิ์ที่มันยุติธรรมนะครับในการจัดอันดับโลกในครั้งต่อไป และตรงนี้เองครับเขาเรียกว่าดัชนีชี้วัดความสามารถนะการจัดโถเนี่ย แล้วมันเป็นสิ่งที่เป็นทั้ง ทำให้ทัวร์นาเมนต์นั้นน่าดูนะครับเป็นทั้งทำให้ ทัวร์นาเมนต์นั้นเกิดความยุติธรรมในการแข่งขัน นี่แหละครับเป็นความสำคัญของการจัดโถการแข่งขันนะ ที่ผมพูดด้วยภาษาง่ายๆนะครับให้เข้าใจง่ายๆกัน ก็เป็นสิ่งที่ เป็นมาตรฐานทั่วไปนะครับในการแข่งขันทั่วไปนะครับของฟุตบอลในแต่ละทัวร์นาเมนต์ ตอนนี้นะครับเป็น ระยะเวลานะปี 2024 เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เราเรียกเต็มปากเต็มคำนะครับว่ามันเป็นช่วงของฟุตบอลยุคใหม่เนี่ย ทีมชาติไทยเราก็ก้าวขึ้นมาในระดับที่น่าพอใจครับคืออันดับที่ 96 ของโลกใน ranking FIFA นะครับ จากอันดับที่ 115 เมื่อปีที่แล้ว ตอนนี้เรามาอยู่ที่อันดับที่ค่อนข้างจะดี ในระดับฟุตบอลแล้วก็ ต่อไปนี้นะครับถ้าเราก้าวขึ้นไปเรื่อยๆเราจะ ได้ไปอยู่ในโถที่ดีขึ้น โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปแข่งขันกับทีมในระดับที่แข็งแกร่งเท่ากับเรา ตรงนี้เป็นผลดีกับเราครับ ยิ่งเราขึ้นไปสูงเท่าไหร่นะเรายิ่งไม่ต้องเจอทีมที่แข็งแกร่งในรอบแรกๆเรามีโอกาสที่จะผ่านเข้ารอบลึกๆนะครับอาจจะเป็นรอบรองชนะเลิศนะครับอาจจะเข้าชิงชนะเลิศได้ มันทำให้เราเนี่ยมี ผลงานนะครับที่ดีขึ้นมีคะแนน ranking FIFA ที่ดีขึ้นอันนี้เป็นผลบวกนะมันเหมือนกับการที่เราพยายามที่จะช่วยตนเองนะครับให้เราสามารถยกระดับขึ้นได้ลักษณะที่มันทวีคูณขึ้นไปอีกนะ แต่ถ้าเราแย่เราไปอยู่ในโถที่ต่ำเนี่ยเราก็ต้องไปเจอทีมชาติแข็งๆ ตัวนี้เป็นสิ่งที่ไม่เป็นผลดีต่อเราในทัวร์นาเมนต์นะ ตัวนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เราต้องจับตามองต่อไปว่าทีมชาติไทยเราไปแข่งในแต่ละทัวร์นาเมนต์จะได้อยู่โถไหนนะครับ คำว่าโถตัวนี้มันหมายถึงชะตากรรมนะครับในการเข้ารอบหรือตกรอบด้วยนะ ตัวนี้สำคัญแล้วการเข้ารอบตกรอบมันเกี่ยวข้องกับการเก็บ ranking FIFA ของเราด้วยโดยเฉพาะทัวร์นาเมนต์ที่เป็น ทัวร์นาเมนต์สำคัญของฟีฟ่าอย่างเอเชียนคัพหรือว่าทัวร์นาเมนต์คัดเลือกฟุตบอลโลกเนี่ย หลายๆทัวร์นาเมนต์ที่มันมีผลนะครับต่อการเก็บ ranking ฟีฟ่าของเราด้วย นะครับแล้วก็ยัง นะครับทีมชาติไทยเราเนี่ย ยังต้องเดินทางอีกไปในระยะทางที่อีกพอสมควรนะครับมันไม่สิ้นสุดตรง 96 นะอย่างที่ผมเคยพูดนะ เดือนหน้าเนี่ยจะถึงแล้วครับอีก 2 อาทิตย์เนี่ย นะครับ พฤศจิกายนนะครับทีมชาติไทยเราแมตช์แรกนะที่จะแข่งขันใน FIFA Day International A Match เราจะเจอกับทีมชาติเลบานอนเนี่ย เราก็มี FIFA Day อีกวันหนึ่งนะครับ ก็คือเราจะเจอกับทีมชาติลาวนะครับในวันที่ 17 พฤศจิกายน เป็นแมตช์สำคัญครับที่เราจะต้องจับตามองอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าทีมชาติไทยเราจะเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าถ้าเราสามารถเก็บ คะแนน ranking FIFA ได้ทั้ง2แมตช์ด้วยชัยชนะนะครับ เราจะมีคะแนนบวกขึ้นมาอีกอย่างน้อยก็6คะแนนกว่านะ เพราะว่า ทีมชาติลาวเนี่ยอาจจะมี ranking FIFA ที่ต่ำหน่อยนะครับ180กว่า เราก็ได้คะแนนไม่เยอะนัก แต่ก็ถือว่าเป็นคะแนนได้อีกประมาณ 2 คะแนนกว่าครับถ้าชนะลาวได้เนี่ย แต่เราห้ามแพ้นะ ถ้าเราไปแพ้ทีมที่มี ranking ต่ำกว่า เราจะร่วงเยอะเลยประมาณ 6-7 คะแนนนะ ถ้าเราไปแพ้ลาวอะที่เราจะโดนติดลบอะ แต่โอกาสที่จะแพ้คงจะมีไม่มากครับมีน้อย แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเสียทีเดียวนะครับ ทีม U19 ของเราเมื่อ 2 ปีที่แล้วเคยแพ้ลาวนะ2ประตูต่อ0อย่าประมาทนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เลยนะ ตรงนี้เราก็ต้องช่วยกันเชียร์ครับ ส่วนนักเตะนะครับที่เราจับตามองมานานอย่างจูดเบลเนี่ยฮะ จูดเบลเขาก็ตอนนี้ครับเขาก็มีโอกาสได้ลงแข่งขันในฟุตบอลถ้วยนะครับกับให้คอร์โดบานะการแข่งขันครั้งนี้นะครับจูดเบล สามารถทำประตูทีม UA โอลอตนะครับทีมจากลีก 3 ได้นะครับ1ประตู แต่ว่า UA โอลอตก็สามารถตีเสมอได้นะครับ แล้วก็ตัดสินกันด้วยลูกโทษนะครับคอร์โดบาก็ พลาดท่านะครับ แพ้จุดโทษไป ก็ทำให้การแข่งขันครั้งนี้นะครับ ก็น่าเสียดายนะครับโคโดบาจากลีก 2 ไปเสียท่าให้กับลีก 3 แต่ว่าก็เป็นผลงานนะครับของจูดเบลที่ได้ลงแข่งขันในบอลถ้วยคำว่าบอลถ้วยเราคงนึกภาพออก นะครับว่า เขาจะใช้นักเตะที่เขาต้องการ ดูฝีเท้านะครับ ให้จูดเบลลง และจูดเบลก็ทำได้ แต่ผลแข่งขันก็ดูไม่ดีเท่าไหร่ครับก็คือแพ้นี่คือภาพมุมมองนะที่ผมพยายามพูดผมจะไม่พูดต่อจากนี้นะว่า เรื่องของจูดเบลเป็นอย่างไรบ้างนะครับในช่วงเวลานี้ผมคิดว่าท่านที่ดูบอลมานานคงจะรู้ คำว่าลงบอลถ้วยแล้วก็ยิงประตูได้ แล้วก็ผลสกอร์ผลการแข่งขัน เป็นลักษณะนี้มันภาพรวมเป็นยังไงสำหรับนักเตะของเรานะครับ ก็ผมขอพูดแค่นี้แล้วกัน ก็ช่วยกันให้กำลังใจนะครับ เหลือเวลาอีกไม่นานนะ2 อาทิตย์เนี่ย แล้วก็เราก็จะได้ แข่งขันนะครับ ครั้งนี้นะครับโค้ชมาซาดะอิชิเนี่ย คิดว่านะน่าจะเรียกตัวนักเตะ หลายๆคนนะเควินดีโรมรัมที่เราอยากจะทดสอบนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาแข็งแกร่งเหลือเกินครับ ในไทยลีกของเราเนี่ย ขึ้นมานะครับ ถ้าได้เควินดีโรมรัมขึ้นมา มันจะทำให้แผงหลังของเราแข็งแกร่งขึ้นอีกมากครับ แข็งแกร่งขึ้นอีกมากนะ ตอนนี้เราขาดโกอุ้มไปนะครับ แต่ผมคิดว่าแผงหลังเราได้โจนาธานเข็มดีมามีเอเลียสดอลเลาะ ถ้าได้เควินดีโรมรัมมาอีกคนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่ามัน เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าไปได้อีกไกลครับ ไปได้อีกนานเลย แล้วก็เป็นแผงหลังมาตรฐานและอีกอย่างหนึ่งนะเขาเล่นในไทยลีก การเรียกตัวมาติดในทัวร์นาเมนต์อย่าง AFF นะครับทัวร์นาเมนต์ที่เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์น่าจะง่ายนะ เราควรจะพึ่งพานักเตะในไทยลีกเราให้มากขึ้น เพราะว่าสิ่งนี้แหละครับมันจะทำให้เราสามารถแข่งขันในระดับนานาชาติ ได้ง่ายขึ้นนะครับ ได้ง่ายขึ้น แต่นักเตะคนหนึ่งนะที่ผมชื่นชมก็คือนิโคลัสมิเคลสัน เขากลับมาติดทีมชาติไทยที่โดนเรียกทุกครั้งเข้ามาทุกครั้งครับ ถือว่าเป็นสปิริตที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยของนักเตะที่ค้าแข้งอยู่ต่างแดนนะ นี่คือจอมสปิริตครับ ขวัญใจชาวไทยครับนิโคลัสมิเกลสันนักเตะที่ คนไทยหลายคนก็คงจะรักนักเตะคนนี้นะผมคิดว่างั้นเป็นขวัญใจคนไทยไปแล้วแหละ นักเตะที่มาตรฐานสูงอย่างเขานะครับ สำหรับทางด้านทีม U23 ของเรานะครับ ก็ปรากฏว่าผมพูดเรื่องโถการแข่งขันเนี่ย ในเอเชียนคัพในที่กำลังจะเริ่มขึ้นของ U23 เนี่ยเราตกไปอยู่นะครับในโถที่ 2 ในขณะที่โถแรกนะครับ ก็มีทีมชาติอินโดนีเซีย แล้วก็ทีมชาติเวียดนามครับได้อยู่โถแรก เรามาอยู่โถที่ 2 ร่วมกับทีมอย่างมาเลนะครับ ทีมอย่างมาเลทีมอย่างหลายๆทีมที่เป็นระดับมีอยู่ 3 ทีมนะครับ คือที่เราตกมาอยู่โถที่ 2 หลายคนคงสงสัยนะ ว่าทำไมเราไม่อยู่โถที่ 1 ร่วมกับเวียดนามแล้วก็อินโดนีเซีย เราคงจำได้นะครับ การแข่งขันเอเชียนคัพเมื่อปีนี้นะครับเมื่อตอนต้นปีเนี่ย ที่เราจำได้ว่าโค้ชระนะฮะพาทีม U23 เราไปแข่ง คือมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องตัวผู้เล่นนะครับ เกี่ยวกับการไม่ได้ตัวผู้เล่นที่ดีที่สุดนะที่ลีกเขาไม่ปล่อยตัวมาให้ ทำให้ทางโค้ชระต้องดึงตัวเอราวันกานิเย่มาช่วยนะคงจำได้แล้วก็ทางอินโดนีเซียเองเขาก็ไปเพย์ออฟ นะครับที่ชินตายังเขาไปมีปัญหานะครับโดนใบแดงนะครับ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะกับเกี่ยวกับทีมชาติไทยของเราเนี่ย ที่เราไปแข่งขันแล้ว ผลการแข่งขันเราตกรอบมาเพราะว่านะครับเราไม่ได้ตัวนักเตะที่ดีที่สุดไปแข่งขันด้วย เพราะฉะนั้นจากบทเรียนของU23นะที่อยู่โถ2ตอนนี้โดยเหตุผลที่เราไม่มีตัวผู้เล่นที่ดีที่สุด โดยการไม่ปล่อยนักเตะมาในU23นะ ทำให้เราตกรอบเอเชียนคัพครั้งที่แล้วทำให้เราตกไปอยู่โถที่ 2 เป็นรองอินโดกับเวียดนาม ครั้งนี้นะครับนิชิกายะเนี่ยผมคิดว่าผมเชื่อมั่นนะ นิชิกายะเนี่ยจะได้รับ นะครับการร่วมมือการดูแลมาจากอิชิ ผมคิดว่า U23 จะสร้างปรากฏการณ์ใหม่ครับไม่แตกต่างจาก U17 หรือว่า U20 ของเรา เหลือทีมนี้แหละครับ U23 นะครับใน ทัวร์นาเมนต์ไม่ว่าจะเป็นซีเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นคัดเลือกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียเนี่ยที่เราตกมาอยู่โถที่2เนี่ย นะครับ ครั้งนี้นิชิกายะจะต้องทำให้ทีมทีมนี้นะฮะ กลับขึ้นมานะฮะ อยู่ในระดับเดียวกันในความภาคภูมิใจเหมือนกันกับ U17 กับ U20 เรารออีกไม่นานครับ บทพิสูจน์นี้จะเกิดขึ้น ระบบทีมชาติไทยกับ U23 จะเป็นระบบเดียวกัน ตรงนี้ผมเชื่อมั่นว่าเราสามารถทำผลงานได้ยอดเยี่ยมแน่นอนถึงแม้เราจะอยู่โถที่2นะจะต้องไปเจอกับทีมแข็งแกร่งในโถที่1หน่อยก็แล้วแต่ นะครับ นี่เองครับเป็นบทเรียนเกี่ยวกับการไม่ปล่อยตัวเนี่ย ผมถึงบอกครับว่าการแข่งขัน International A Match ต่อไป ผมเชื่อมั่นในนักเตะไทยลีกครับ ที่มีมากมายนะที่เรามีอยู่ในลีกของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นไทยลีก1ไทยลีก2เนี่ย อิชิเปิดโอกาสอย่างมากเลย นะครับนักเตะอย่างไทยลีก2จากชลบุรีเนี่ยเราก็ขึ้นมาครับ ไม่เห็นเป็นไรเลยครับ เพราะว่าฝีเท้าดีอ่ะ ตรงนี้ถ้าอิชิเปิดกว้างนะตรงนี้อิชิทำอยู่แล้วครับ เพราะว่าใน Japan Way การเปิดกว้างในการนำนักเตะขึ้นมาเตะในทีมชาติเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติเลยในระบบนี้ทำให้เกิดความหลากหลายในระบบ การเล่นเพิ่มขึ้นนะอิชิสามารถวางแผนได้มากขึ้น เทคนิคต่างๆ มันหลากหลายมากขึ้น ตรงนี้มันจะช่วยทำให้เราสามารถแข่งขันใน AFF นะทัวร์นาเมนต์ที่ไม่ใช่ FIFA Day หรือแข่งขันบางทัวร์นาเมนต์ที่เรียกตัวนักเตะยากเนี่ยอิชิจะมีตัวเลือกมากมายที่จะทำให้มาตรฐานการเตะของทีมชาติไทยเราไม่หล่นลง ตรงนี้ครับเป็นการวางแผนระยะยาวเดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง บางประเด็นเราจะเพิ่งตัดสินนะครับ เราดูให้รอบด้านก่อนค่อยๆดูไปด้วยกันครับ ในฐานะครอบครัวฟุตบอลไทยเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวผมจะมา เล่าให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งหนึ่งสำหรับ ที่เพื่อนถามมาเกี่ยวกับเรื่องอาการประกาศรายชื่อนักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ โดยโค้ชอิชิในชุดที่จะลุยศึก FIFA Day นะครับในวันที่ 14 วันที่ 17 เนี่ย ในการแข่งขัน International A Match เนี่ยตัวนี้ยังไม่ประกาศออกมานะครับ เดี๋ยวถ้าเกิด FA Thailand ประกาศให้อิชิต้องถ่ายทอดสดอยู่แล้วครับ เดี๋ยวเราจะได้ดูเลย นะครับ วันนั้นมันจะเป็นการ ตื่นเต้นอีกครั้งหนึ่งนะ ผมก็จะนั่งรอคำถามจากผู้สื่อข่าวอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวเราถ้าเกิดมีประกาศนะเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ คลิปนี้คุยสบายๆครับ พูดเกี่ยวกับเรื่อง ต่างๆ ที่เพื่อนๆถามมาเล็กๆน้อยๆแล้วผมพูดแบบภาษาบ้านๆคุยกันแบบเข้าใจง่ายๆครับสำหรับคลิปนี้ครับ
กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกับกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่ากว่าก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทย ร่วมใจ ช่วยเชียร์ กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกับกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไร ครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์